พืชที่เรากินเมื่อตะกี้อะมังคุดอะ
ตรงไหนก็ได้
แล้วหนูจะมา
จุกนี้
เป็นบาติกสไตล์เราอีกชั้นหนึ่งให้ แล้วไปย้อมด้วยมะย้อมด้วยสีมังคุด แล้วก็เพิ่มโทนสีเข้าไป จริงๆผ้าพวกนี้มันดิ้นได้ตามสถานการณ์มันขึ้นอยู่กับความคิดเราอะหนูเล่นสีอะ
ทำทรงไหนก็ได้
ขอใช้คำว่าเล่นสี เพราะว่าเวลาหนูอยู่หม้อย้อมเนี่ยหนูไม่นิ่ง หนูต้องคิดงานตลอด แล้วหนูจะออกแบบลายตลอด มีไหมคะ
เนี่ยเนี่ยค่ะเดี๋ยวน้องเขาหามาให้
มีขาดอีกอีกสองผืนนะคะ
นี่หน่อย
เวลามัดลายเนี่ยทุกลายเนี่ยอย่างลายนี้คือลายดอกไม้
ยึดผืนนี้ก่อนค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เชิญค่ะเดี๋ยวนะคะ
ก็พับอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูหนูขอโทษนะหนูต้องใช้คำว่าคณิตศาสตร์มาแจมนิดนึงก็คือแบ่งเศษส่วนนะคะ
อีกผืนค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
การแบ่งครึ่งเศษส่วน
อืม
เศษหนึ่งส่วนสองเศษสี่ส่วนหกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กลีบทำยังไงให้คมชัด ถ้าเราเรียนหลักสูตรเก่าก็คือการพับมุมแหลมไหม ให้มันแหลมคมอะค่ะ ให้มันให้มันแหลมสุดๆอะเหมือนเส้นฉากก็คือฉากอะ ไม่ใช่เส้นฉากแล้วป้านอะ เพราะว่าวิชาบางวิชาหนูใช้ตั้งแต่มสาม หนูเอามาใช้ในในในปัจจุบัน แล้วไม้ไม้อยู่ผ้าอยู่ตรงกลาง
ได้หลายลาย
ไม้อยู่ซ้ายฝาประกบกัน แล้วใช้หนังยาง กินแจกแจกไว้ไม่กิน อย่างเงี้ยค่ะ มัดให้แน่นนะคะ ค่ะแจกเลย เดี๋ยวเราหยิบไม้ไม้ตามที่เราชอบนะคะ จะใช้กี่คู่ก็ได้ โทษนะคะ
สร้างกี่ลาย
ค่ะ
สร้างกี่ลาย
ผืนเดียวบางที เดี๋ยวหนูขอนิดนึงเดี๋ยวรับไปก่อน เพราะว่าผ้ายาวเนี่ย จุดโชว์มันอยู่ตรงไหนผ้าพันคอ
ไม้แล้วแต่คะ
จุดโชว์ผ้าอยู่ตรงไหนคะ
ใ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยหนูเชื่อว่าทุกคนจะใช้ผ้าพันคอเป็นหลักอยู่ในกรุงเทพ
ไม้หนึ่งคู่ยางสองเส้นค่ะ ใช่
ชายค่ะ ดังนั้นเราต้องโฟกัสที่ชาย ต้องโชว์ที่ชาย
หนึ่งคู่
ค่ะ
ยางหนึ่งคู่
ผืนยาวค่ะ
พับแล้วค่ะ
ค่ะได้ค่ะอย่างนั้นก็ได้แล้ว แล้วคืออย่างนี้ทุกคนไม่ลอกกันไม่ได้เลยตรงนี้
ลอกตรงหน่อยแล้วกัน
ไหนขอดูหน่อยสิ
มันได้มันทำแล้วมันจะเป็นลายหมด
ยังไงก็ได้ก็คือให้เป็นแบบ
ไม้หนึ่งคู่ยางสองเส้น
แหลมแหลม